ใจเย็นพี่ชาย เฮ้ย
I guess I'm just a play date to you.
เฮ้ย โอ้โห เกินไป คลิกไล่เลยแล้วกัน อันติยัดเข้าไปกลางวง โอ้โห ยิงไม่รอด บอกเลย ได้เลยเพื่อน โอ้โห ยิง ดูเลือด เลือดสาดนับเปอร์เซ็นต์แล้วก็เด้นเข้าตา โอ้โห อันติโดนคือแตก โอ้โห ไม่ต้องเล่น
Arena of Valor.
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งกับช่อง JB Gamer นะฮะ วันนี้ผมมาเล่นเทมในตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane หรือเลนมังกรใหญ่นั่นเองนะฮะ หลังจากที่ซีซั่นก่อนๆเราค่อนข้างเล่น offlane ป่ามาค่อนข้างเยอะนะ
Might is right.
เดี๋ยวซีซั่นนี้ผมจะเล่นเลน carry เป็นหลักเลยนะฮะสำหรับซีซั่นนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งการยืนเลนของ carry บ้างนะฮะ เกมนี้เราเจอเป็นไวโอนะฮะ ระยะของเขาค่อนข้างไกลกว่าเรานะ แต่ว่า auto attack เราดีกว่านะ เอาตายแล้วเนี่ย เฮ้ย อ้าวอ้าวไม่กลับ ไม่กลับอย่างงี้ฟิกยิงนะเฮ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย รอดเฉย อืม เมื่อกี้นิดเดียว เขาหลบเขาพุ่มได้ทันนะฮะ ไม่งั้นตายนะเมื่อกี้
Behold, infinity.
เทนเราไถค่อนข้างสวย แต่เกมนี้เราเจอเป็นลิงนะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะสำหรับ
Okay.
พุ่มขวา เมื่อกี้ลิงโผล่กลางนะครับ เทลนะ แต่เป็นตัว late game นะฮะ ต้นเกมเราอย่าเพิ่งเล่นเยอะนะ
I've got all the time in the world.
เจอเป็นลิง ไวโอเขาแรงก็จริงนะครับ แต่ว่า damage ต่อเนื่องเราดีกว่านะอืมถ้าไถมาสวยนี่ โอ้โห ไถสวย บอกเลยไม่ตายก็เกินไปช็อตเนี้ย สวย เอามังกรเลยดีกว่าเพื่อน เอ้ย เอา dark เลยดีกว่า เขาไม่น่าจะกล้าเข้ามานะฮะ
I feel strong.
เอ้ยลิง เอ้ย
Ally has been defeated.
ซับ อ้าวอย่างนี้เรายิงฟรีเลยฮะ
You have defeated
อันติมา
an enemy has been defeated.
ลิงกล้าเข้าเปล่ามาดิ ลิง <laughs> ได้มาตัวหนึ่งนะฮะ
Might is right.
โอ้เทรนเราค่อนข้างเล่นดีเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ มานาเราจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเตรียมมังกรเราก็กลับไปเรื่อยๆนะฮะ เอ้ย
Behold.
เอ้ยมานาหมด
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
อ่ะยิงได้อยู่
An enemy has been defeated.
อันติ โดน เอ้ยมันมีฟิกเหรอ อื ม
An enemy has been defeated.
Winds guide me.
มานาหมดนะฮะเดี๋ยวไปก่อน ไม่งั้นเล่นต่อได้นะฮะมานาเราหมดนะ เกมนี้ยิงได้มันแน่นอนนะ เทนค่อนข้างเล่นดีเลยนะฮะสำหรับโรมมิ่งของเรา เกมนี้ผมกด solo rank มานะฮะ
I've got all the time in the world.
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ buff แดงหายใช่ไหม อืมเทนเราค่อนข้างดุดันมากเกมนี้ ผมน่าจะยิงฟรีได้สบายๆนะฮะสำหรับเกมนี้
Cosmic power!
ซอยไป อย่าลืมนะครับว่า patch ใหม่ในสี่นาทีเราก็สามารถยิงป้อมแตกได้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าเผลอนะอย่าลืมนะ เอ้ยมาเยอะว่ะ ใส่ก่อนเลยแล้วกัน อือหือ เฮ้ยเฮียลิง โอ้
Been defeated. Enemy double kill.
โอ้ลิงมาไงวะ ป่าเฮ้ยลิงมาซ้ายเมื่อกี้ไม่เห็น ฟิกไม่ออกด้วย
Behold, infinity.
เราถึงยังไงเราก็เป็นตัว late game อยู่ดีนะฮะ ก็อย่าเล่นพลาดบ่อยแล้วกัน อืม อืมยิงได้ค่อนข้างฟรี แต่ว่าเสียวลิงมา จับเลยเพื่อน
You have defeated an enemy.
เฮ้ย ลิงหายวะ
Don't be afraid of the dark.
โอ้ลิงอยู่กลางโอเคเราน่าจะได้ป้อมแล้ว ยิงป้อมก่อนนะครับ ค่อยไปเอาคนต่อนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ลิงไม่ได้ฟาร์มในเกมนี้
I've got all the time in the world.
Slayer has been defeated.
I feel strong.
อือหือ
An ally has been defeated.
เฮ้ยป้อมแตก
Ignis. H P is low.
Your tower has been destroyed.
ปิกไล่เลยแล้วกัน
You have defeated an enemy.
จับดิเพื่อน เฮ้ยแม่งหนาเกินโอ้โห
Kill.
ยิงกว่าจะตายกลับบ้านก่อนนะครับ เกมนี้อาจจะต้องออกทารอนมั้งครับเกมนี้ มาทอสทาทาจินี่ก็ค่อนข้างหนานะฮะว่าไง จับไบโอได้ไหม
The cosmic winds guide.
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยโอ้โห ทีมเราเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เดี๋ยวเราประกาศล่างกัน เดี๋ยวลิงจะเนียนป้อมนะฮะ ไปกันก่อน
Might is right.
ลากแดงออกมา ต้องระวังลิงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คลิปอีกเวฟหนึ่งแล้วไปเติมเพื่อนนะฮะ ไม่งั้นป้อมแตก ไอ้เพื่อนใจเย็นกำลังไป
Behold,
กำลังไปเพื่อน
infinity.
จับมัน อันติยัดเข้าไปกลางวง
Defeated.
โอ้โหยิงไม่รอด
Enemy has been defeated.
บอกเลย คิล่ากำลังวิ่งไล่อยู่
Nice assisting.
สโล
Onslaught.
เอาตัวใกล้ก่อนเอาตัวใกล้ก่อน
An enemy has been defeated.
ตัวไกลเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวบอฟ้าเขาก่อนนะฮะ เฮ้ยบอฟ้าลิงเอาไปแล้วเหรอเฮ้ยลิงมันตายนี่หว่า จับโอ้โห บอกเลยโอกาสรอดค่อนข้างน้อย
Enemy has been defeated.
ยิงป้อมก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเพื่อนมางี้เลยเหรอถามจริง
Dragon and Slayer have evolved.
เฮ้ย กดยิงมั่วแล้วตอนนี้
I've got all the time in the world.
เดี๋ยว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 อลิสเตอร์อยู่นี่นะ โอเค เรายืนใกล้ๆอลิสเตอร์ก็ได้นะฮะ ลิงเขาน่าจะไม่กล้าเข้านะ ถ้าเขาเข้าพรวดเนี่ยเขาโดนแน่นอน ออกทารอนดีไหมนะเกมนี้ ออกทารอนก็ดีนะฮะ โอเค ออกเป็นทารอนแล้วกัน
Might is right.
เอาไว้เจาะแทงนะฮะ ใจเย็นพี่ชาย เอ้ย
I guess I'm just a play date to you.
เฮ้ย โอ้โห เกินไป
An ally has been defeated.
The cosmic winds guide me.
อื้อหือ เราแรงนะครับตอนนี้ ใส่คนก่อนเลย
Has been defeated. Your tower has been destroyed.
Enemy Sage has not respawned.
บอกเลยว่าไม่ยิงดูดเลือดแน่นอน สวนทีให้หน้าหงาย
I've got all the time in the world.
โอเค ชิ้นต่อไปเป็น มุลา โอเค เอา เอาเป็นมุลาแล้วกันนะฮะ ชิ้นต่อไป โอ้โห สอยที อือหือ
Enemy has been defeated.
สอยมันละเกมนี้ <laughs> เทรนเรา ยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
ไปไหนละเพื่อน
Defeated an enemy.
เกมนี้เรากดยิงอย่างเดียวนะ สับโลไปทีนึง สองเม็ดรู้เรื่อง
Double kill.
เดี๋ยวยิงป้อมให้เพื่อนก่อนนะฮะ เพื่อนออกมา โอ้โห บอกเลยว่าทีมตรงข้ามไม่ได้เล่น อื้อหือ ลิงตายนะ น่าจะเล่นได้อยู่
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on Abyssal Dragon. Attack!
Your team has destroyed a tower.
Attack ขอฟ้ามาเพื่อน
Let me get the buff.
มูรามาสะนะฮะ จริงๆก็ทารอนน่าจะพอแล้ว แต่ไม่เป็นไร เพื่อความเร็วแรงในการเจาะเกราะ โอเค ได้เลยเพื่อน โอ้โห ยิง ดูเลือด เลือดสาดนะเปอร์เซ็นต์แล้วก็เด้นเข้าตา โอ้โห อันติโดนคือแตก โอ้โห ไม่ต้องเล่น
Ultimate.
เจอทาชิตัวเดียว ไม่น่าจะกันป้อมไหวนะ กดยอมไปเลยเพื่อน <laughs> ผู้สอยโคตรมันเลยว่ะเกมนี้ จบได้จบนะฮะ เราไม่ต้องยืดเยื้อนะ เสียเวลา โอเค การเล่นกับ carry ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆเล่นเทลนี่ โรมมิ่งเราต้องเก่งนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่ไม่ได้ยิงฟรีนะฮะ เกมนี้โรมมิ่งเราค่อนข้างเก่งเนาะ เราก็เลยเล่นสบายนะฮะ อ่า Conqueror นะ
Age is but a number.
โอเค กดไลค์ให้เพื่อนหน่อย เพื่อนเล่นดีมากนะครับเกมนี้ เซตไอเทมก็ประมาณนี้นะ ทำ damage ไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็สวัสดีครับ